ษาทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของเรื่องกฎหมายแรงงานนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะสองคำนี้ก็คือคำว่ากองทุนประกันสังคม และกองทุนเงินทดแทนนะคะ ว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างสำหรับกองทุนประกันสังคมนะคะ การที่นำจ่ายเงินสมทบให้กับสำนักงานประกันสังคมก็จะมี 3 ฝ่ายที่จะต้องนำจ่ายนะคะ ก็คือลูกจ้างนายจ้างแล้วก็รัฐบาลนะคะ เป็นการสมทบเข้าไปให้ ส่วนกองทุนเงินทดแทนนะคะ เป็นการเรียกเก็บจากนายจ้างเพียงอย่างเดียว อันนี้เอาไว้สำหรับเป็นการจ่ายให้กับลูกจ้างเวลาที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างการทำงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างระหว่างกองทุน 2 กองทุนนี้นะคะว่ามีการ ให้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง สำหรับนะคะกองทุนแรกนะคะ เรามาดูด้านซ้ายก็คือกองทุนประกันสังคมเนี่ยกฎหมายบังคับใช้นะคะเป็นพระราชบัญญัติประกันสังคมในพ.ศ. 2533 นั่นเองค่ะแล้วก็เงินสมทบนะคะมีการจัดเก็บเงินสมทบจาก 3 ฝ่ายนะคะก็คือนายจ้าง 5% ลูกจ้าง 5% แล้วก็จะมีเงินสมทบจากทางรัฐบาลอีก 2.75% ค่ะในส่วนของการคิดเงินประกันสังคมนะคะเพดานสูงสุดของเงินเดือนลูกจ้างจะอยู่ที่ 15,000 บาท หรือมีการเรียกเก็บเงินประกันสังคมสูงสุดอยู่ที่ 750 บาทนั่นเองค่ะ คนที่จะอยู่ในประกันสังคมนะคะจะต้องเป็นลูกจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการของเอกชนนะคะ ก็คือเราจะรู้จักในส่วนของมาตรา 33 นั่นเองค่ะ มีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์นะคะ ในส่วนของ สิทธิประโยชน์ที่กองทุนประกันสังคมจะให้กับลูกจ้างมีอะไรบ้างนะคะ สิทธิประโยชน์จะให้ทั้งหมด 7 กรณีด้วยกันที่ไม่เนื่องจากการทำงานนะคะ ได้แก่ 1 กรณีของการเจ็บป่วยหรือประสบอันตราย 2 กรณีทุพพลภาพ 3 กรณีเสียชีวิต 4 กรณีคลอดบุตร 5 กรณีสงเคราะห์บุตร 6 กรณีชราภาพ และ 7 กรณีว่างงานนั่นเองค่ะ อันนี้คือสิทธิประโยชน์นะคะที่เป็นกองทุนประกันสังคมสำหรับลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นกองทุนเงินทดแทน กองทุนเงินทดแทนนะคะจากของประเทศไทยเนี่ยจะมีสำนักงานกองทุนเงินทดแทนทำหน้าที่ในการจ่ายเงินแทนให้แก่ลูกจ้างนะคะ แทนนายจ้างนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะกฎหมายบังคับใช้เป็นพระราชบัญญัติเงินทดแทนในปี 2537 ส่วนการนำจ่ายเงินสมทบนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าใครเป็นผู้นำจ่าย อันนี้จะมีการจัดเก็บจากนายจ้างเพียงฝ่ายเดียวค่ะ และในส่วนของอัตราการนำส่งเงินสมทบของนายจ้าง จะอยู่ในระหว่างร้อยละ 0.2 ถึง 1% นั่นเองค่ะของค่าจ้างนะคะ ในส่วนของการคุ้มครองนะคะ ถ้ากรณีกองทุนเงินทดแทนจะคุ้มครองเพียงแค่ 4 กรณีเท่านั้นนะคะ เป็นการคุ้มครองกรณีเนื่องจากการทำงานนะคะ 1 นะคะ กรณีของการเจ็บป่วยหรือประสบอันตราย 2 กรณีของการเสียชีวิตหรือการสูญหาย 3 กรณีทุพพลภาพ และ 4 กรณีของการสูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียนะคะ สมรรถภาพของอวัยวะนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อแตกต่างระหว่างประกันสังคม และกองทุนเงินทดแทนนะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ